เสียงดังลั่น หญิงสาวตื่นด้วยความหวาดกลัว หัวใจของเธอเต้นแรงมากขึ้น เสียงนั้นมันคืออะไร จึงลุกขึ้นนั่งด้วยความสลึมสลือ ความรู้สึกเหมือนกับอะดรีนาลีนกำลังพุ่งพล่าน จากนั้นเสียงจึงดังอีกครั้ง มันมากอีกแล้ว เสียงปริศนาจากชั้นล่างที่ไหนสักแห่ง เธอตัดสินใจว่าจะลงไปดู พร้อมกับถือโคมเพื่อใช้เป็นอาวุธ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเลวร้ายแค่ไหน อย่างน้อยๆก็มีอาวุธสักหน่อย พอที่จะทำให้อุ่นใจได้บ้างแล้วนะ เมื่อเดินออกมาเรื่อยๆ เสียงด้านล่างเริ่มดังมากขึ้น จนมาถึงหน้าบ้านของตน คราวนี้เสียงมันดังมาจากด้านหน้า เธอมองไปรอบๆ เพื่อดูว่ามีใครอยู่หรือเปล่า เสียงกระทบประตูมันถาโถมมากอีกครั้ง จนกระทั่งเปิดออก พบกับบุคคลปริศนา 3-4 คน พวกเขาคือใคร มาทำไม เธอหมดหวังที่จะหนี จึงรีบวิ่งเข้าห้องนอน เพื่อหาที่ซ่อน ใต้เตียงไม่มีที่ว่างให้หลบเลย อีกทั้งตู้เสื้อผ้าก็มีเสื้อผ้าที่แขวนอยู่จนแน่นตู้ ไม่มีเวลาคิดแล้ว พวกมันกำลังจะบุกเข้ามา เธอรื้อเสื้อผ้าออกจนหมดแล้ววิ่งไปที่มุมห้องกดตัวให้มากที่สุด จากนั้นจึงนำกองเสื้อมากบให้ทั่วทั้งตัว หวังว่าพวกโจรจะไม่เห็นและคิดว่าแค่กองผ้าเราก็น่าจะรอดแล้ว เสียงข้างล่างยังคงดังอยู่ ดูเหมือนว่าพวกมันจะยังอยู่ในห้องนั่งเล่น เหมือนกำลังจะดูแผ่นวิดีโอ หรือไม่พวกมันอาจจะต้องการทีวี และแผ่นบลูเรย์วิดีโอเพื่อหนีออกไป เพราะสองอย่างนั้นค่อนข้างจะมีราคา ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังจะขโมยบางอย่าง อีกทั้งน่าจะหาของบางสิ่งที่เราไม่อาจจะรู้ได้ว่ามันคืออะไร บ้านของเธอไม่ได้หรูหราขนาดนั้น แทบจะไม่มีอะไรที่มันคุ้มต่อการปล้นเลยด้วยซ้ำแต่แล้วห้องนอนเริ่มเปิดออก จากนั้นพวกมันก็โผล่มาเต็มห้อง มันไม่ได้มากันแค่ 2-3 คน แต่มันบุกกันมามากกว่า 9 คน สาวน้อยกั้นหายใจเพื่อให้นิ่งและเงียบที่สุด มองออกไปผ่านช่องว่างเล็กๆ เธอพยายามหาว่าคนพวกนั้นคือใคร สิ่งที่แปลกคือพวกเขาไม่ใช่โจรเลย แต่เป็นเพียงแค่เด็กน้อยอายุต่ำกว่า 15 ปีกันทั้งนั้น พวกเขาแต่งตัวด้วยเสื้อฮู้ดและปกปิดใบหน้า ยังเป็นเด็กอยู่ ความกลัวของเธอได้ลดลง หากต้องปะทะก็ยังมีโอกาสชนะบ้างแล้วนะ มันทำให้เธอมั่นใจมากขึ้น วัยรุ่นกลุ่มนี้มาที่นี่เพื่ออะไร คนที่เสียงดังที่สุดได้เอามือถือเธอไป แสงส่องไปที่พวกเขากำลังจะถ่ายทอดสดอย่างนั้นเหรอ หญิงสาวฟังเพื่อจับใจความให้มากที่สุด ใช่แล้วพวกเรามาหาต้นกำเนิดของลูปี้ฮันเตอร์ พวกเราจะถ่ายทอดสดทางทวิต YouTube TikTok และ IG ลูกของฉันกำลังลงไปหาฮาร์ดดิสก์ด้านล่าง แต่ตอนนี้ฉันกำลังหาโน้ตบุ๊กฮาร์ดไดรฟ์กับโน้ตบุ๊กงั้นเหรอ พวกเขาต้องการไฟล์ในเครื่องงั้นเหรอ เราจะหามันที่นี่ตอนที่หายไป ซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 15 เรากำลังเขียนบทต่อไปในหน้าประวัติศาสตร์มีม คุณที่ดูโปรดแคปหน้าจอไว้เลย บางทีพวกเราอาจจะโดนจับ ผู้หญิงคนนี้เคยไปงานคอมิคอนครั้งล่าสุดเมื่อ 8 ปีที่แล้ว 4 วันที่อยู่ที่นั่นไม่มีอะไรแย่ไปกว่า ความนิยมของหญิงสาวใกล้จะหมดลง ลูปี้ลิลลี่กำลังจะโด่งดังขั้นสุด ทุกคนในทีมนั้นรู้เรื่องนี้เว้นเพียงแต่ผู้บริหารระดับสูง มันออกอากาศครั้งแรกในเช้าวันเสาร์และนำเสนอผลงานการพากย์เสียงของนักแสดงสาว ซึ่งกำลังจะได้เข้า Disney Channel ไม่ว่างานเขียนจะไม่ได้ดีเลิศอะไร แต่นั่นก็คือความสำเร็จ ซึ่งใครๆก็อยากจะเป็นแบบเธอ เธอต้องย้ายไป LA เพื่อเริ่มซีซั่นที่ 2 และเขียนจนไปถึงซีซั่น 3 จนกระทั่งมีการปลดพนักงานออกไปอย่างไร้สาเหตุ ถึงจะไม่โอเคยังไง เธอทำได้เพียงอดทนก็เท่านั้น แม้ก่อนหน้าเธอจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เงินในบัญชีแทบจะไม่เหลือ เธอนั้นเกือบจะได้บ้านหลังเล็กๆในฝันแล้วแท้ๆ เท่าที่เธอรู้ลูปี้ลิลลี่ที่เธอเคยเขียนนั้นมันเก่ามากแล้ว จนกระทั่งมันกลายเป็นมีม ผู้คนส่วนใหญ่ที่นี่ในตอนนั้นน่าจะอายุ 5 ขวบ ทันใดนั้นเรื่องของลูปี้ลิลลี่ก็ได้รับความนิยมอีกครั้ง สาวน้อยไม่เข้าใจถึงสาเหตุที่มันอยู่ๆก็ได้รับความนิยม เธอรู้สึกเขินอายเล็กน้อย หากต้องกลับมาเขียนมัน ซึ่งผู้คนบนโลกออนไลน์ต่างคลั่งไคล้ต่อสิ่งนี้มาก และที่น่าสนใจคือตอนที่หายไปอย่างซีซั่น 3 ตอนที่ 15 Eek Day ถึงอย่างนั้นหญิงสาวก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่ดี จึงเปิดหาใน YouTube ในตัววิดีโอนั้นพูดถึงเอฟเฟกต์แมนเดลานั่นคือกลุ่มคนจำนวนมากคิดไปเองว่ามันคือแบบนี้ แต่ความจริงมันต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตามด้วยนะ ผมอยากถามคุณว่าหางปิกาจูเนี่ยมันมีสีอะไร หญิงสาวคิดครู่หนึ่งจึงตอบไปว่าสีดำ ผิดคาดมันคือสีเหลือง คำถามอีกข้อหนึ่งนะสโนไวท์พูดอะไรกับกระจกบนผนังของเธอ นี่ง่ายง่ายมากๆเลย หญิงสาวคิดในใจ คงจะพูดว่ากระจกเงาที่อยู่บนผนัง ใครสวยที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมด ผมคิดว่าคุณคงจะคิดผิดอีกแล้วนะคำตอบคือกระจกวิเศษบนผนังใครสวยที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมด สิ่งที่คุณกำลังเจออยู่อย่างที่เคยบอกไป มันคือปรากฏการณ์แมนเดลาเป็นความคิดของผู้คนแบบผิดๆ มีเหตุการณ์และช่วงเวลาบางอย่างในประวัติศาสตร์ ที่ผู้คนจำนวนมากมักจดจำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง ซึ่งปรากฏการณ์นี้คิดค้นโดยเนลสัน แมนเดลาเสียชีวิตในคุกปี 1980 อันที่จริงเหตุผลที่คุณดูวิดีโอนี้น่าจะมาจากพบเจอเอฟเฟกต์แมนเดลาแบบใหม่บนโลกออนไลน์ แน่นอนนั่นคือ Ink Day ตอนที่ 15 ของซีซั่นที่ 3 ลูปี้ลิลลี่ หญิงสาวหลังดูจบก็ออกไปเดินเล่นตามปกติ เดาว่าพวกวัยรุ่นที่มาบุกบ้านเธอ คงเพราะอยากได้ข้อมูลที่แท้จริงของลูปี้ลิลลี่แน่ๆ สักพักหญิงสาวก็เลื่อนฟีดในทวิตเตอร์ Reddit โดยมีความเห็นต่างๆว่าฉันน่ะจำได้ว่าตอนนั้นมันน่ากลัวเอามากๆเลย ลิลลี่ได้ลากลูกแกะตัวน้อยของเธอไปข้างนอกเพื่อทุบตีมันจนเลือดสาดกระเซ็นเลยล่ะ บ้างก็ว่าซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 15 มันน่ากลัวมากๆ ฉันดูมันตอนออกอากาศครั้งแรก เปิดเรื่องมาคือลิลลี่นั้นนอนป่วยอยู่บนเตียง ที่เป็นแบบนั้นเพราะเธอโรคจิตและเสียสติจนบ้าคลั่งไปแล้ว และเริ่มขู่พ่อแม่ที่แท้จริงของตนว่าจะฆ่าทิ้งซะ ลิลลี่ตอน Ink Day ก็แค่ creepypasta ที่มาจาก 4chan หรืออะไรสักอย่างเมื่อไม่กี่ปีมาก่อน จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ เห็นในข่าวว่าพวกเขาแบนมันออกมาจากการวางจำหน่ายทั่วโลก เพราะมันอาจจะทำให้คนดูเกิดอาการช็อกได้ มีจดหมายส่งถึงผู้คนให้ระวังเนื้อหานี้ หญิงสาวไม่ได้รู้สึกอะไร ถึงกับขำจนกั้นไม่อยู่ ไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้มันเริ่มต้นมาจากอะไรไร้สาระสิ้นดี ซึ่งตัวเธอเองนั้นรู้ดีว่าความจริงมันคืออะไร นั่นก็เพราะว่าเธอคือนักเขียนการ์ตูนตัวนี้ที่สังกัดในสตู animation ซึ่งมีอิทธิพลมากที่สุด แต่อยู่ๆผู้อำนวยการก็ตัดมันออกจากซีรีส์อย่างกระทันหัน เพียงเพราะว่าตอนที่ 15 Ink Day นั้นมีฉากฆาตกรรมที่น่าสยดสยองโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตตัวละครในเรื่อง หรือแม้กระทั่งตอนที่หญิงสาวนอนป่วยหนักแค่นี้ก็รับไม่ได้กันแล้ว เหตุผลทั้งหมดเพียงเท่านี้จริงๆนะเหรอ สาวน้อยนักเขียนทำได้เพียงหัวเราะพร้อมกับเพลิดเพลินบรรยากาศที่บริสุทธิ์เย็นวันนั้นเมื่อเธอกลับถึงบ้านจึงเข้าทวิตเตอร์และแชร์โพสต์เกี่ยวกับตอนนี้ รายการนี้ได้รับความสนใจมากที่สุดทว่าสิ่งที่แปลกใจคือ ผู้ติดตามของเธอนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บางคนกำลังสร้างเรื่องราวปลอมๆกับตอนที่ 15 Ink Day นี้อย่างสนุกสนาน บางทีพวกคุณที่มาติดตามอาจจะต้องผิดหวัง หากมาติดตามเพราะเรื่องราวของตอน Ink Day เธอยิ้มกับตนเอง เมื่อทำเสร็จมองดูหน้าคอม ดวงตามันเบิกกว้างอีกครั้ง เธอหัวเราะพร้อมกับวอร์มนิ้วเพื่อเตรียมเปิดอ่าน ใช่แล้ว ฉันเคยบอกไปแล้วว่าเนื้อหามันค่อนข้างจะรุนแรงมากเกินไป และฉันมีหลักฐานของมัน อีกทั้งยังชัดเจนว่าบุคคลนี้ไม่ได้อ่านสิ่งที่เธอสื่อออกไปเลย จึงเพิกเฉยไม่ตอบกลับ อีกความเห็นหนึ่งบอกว่านี่ไง ชัดเจนว่ามันกำลังอยู่ในขั้นตอนการทำจริงๆ เกิดอะไรขึ้น หญิงสาวมอง ย้อนกลับไปในทวิตต้นฉบับของตนเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้พลาดอะไร แต่ไม่เลย ทุกคนเหมือนกับเข้าใจคนละอย่างกับสิ่งที่เธอต้องการจะสื่อโดยสิ้นเชิง เธอเริ่มตอบกลับผู้คนเพื่อชี้แจงประเด็นเดิมของเธอ และพยายามทำให้แน่ใจว่าเธอนั้นไม่ได้ถูกบิดเบียนความจริง แต่ในขณะเดียวกันมีการทวิตตอบเธอมากขึ้นเรื่อยๆ โดยแต่ละคนต่างยืนยันความเชื่อของตนเอง ตามที่ยึดถือก่อนหน้านี้ หรือว่าเราสูญเสียความสามารถในการพูดคุยกับผู้คนทำไมพวกเขายังไม่เข้าใจ เธอจึงไปดูที่เว็บ Reddit ชื่อดัง และพบว่ามันดูเหมือนในทวิตไม่มีผิดเพี้ยน เธอถอนหายใจด้วยความเหนื่อยหน่าย และวอร์มมือเพื่อพร้อมตอบคำถามที่พวกเขาต่างเข้าใจผิดกัน หลายชั่วโมงผ่านไป กว่าจะรู้ตัวก็เกือบบ่ายสองแล้ว เธอโกรธถึงขีดสุด ยิ่งเธอทวิตโพสต์คอมเมนต์และตอบกลับมากเท่าไหร่ เธอยิ่งรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นเท่านั้น ไม่มีใครฟังเธอเลย และแล้วบางอย่างในมือถือก็เด้งขึ้นมา ข้อความนั้นมันทำให้เธอผวาไปถึงโสตประสาท เราจะค้นหาที่อยู่ของคุณ และมาเอาหลักฐานของตอนอิงเดย์ให้ได้ ตามที่คุณได้สัญญาไว้ การตามล่าตอนที่หายไปมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว จนทำให้เธออยากจะเลิกยุ่งกับโซเชียลไปสักพักใหญ่ๆ จากนั้นก็ลุกไปนอน หญิงสาวจึงซ่อนตัวอยู่ใต้กองเสื้อผ้าตรงมุมห้อง แต่ทำอะไรไม่ได้ ขณะที่วัยรุ่นพกแล็ปท็อปของเธอ จากนั้นจึงเปิดออกมาดู ทว่ามันมีรหัสที่ได้รับการป้องกันอย่างดีทำให้เธอโล่งใจมากขึ้น ไม่มีใครรู้ว่ารหัสนั้นมันคืออะไร รีบๆหน่อยเถอะ เราต้องแสดงให้ทั้งโลกเห็นถึงตอนที่ 15 บางทีลูปี้ลิลลี่อาจจะทำนายอนาคตได้ อย่างล่าสุดเคยได้ยินว่ามันทำนายเรื่องโรคโควิดด้วยนะ ขณะที่วัยรุ่นพกแล็ปท็อปของเธอ เด็กๆพวกนี้ดูเหมือนจะพูดภาษาที่ต่างกัน แต่น่าแปลกพวกเขากลับเข้าใจในทำนองเดียวกันอย่างไม่น่าเชื่อ บางทีเจ้าของอาจจะจดจำรหัสผ่านไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง เด็กหลอนต่างแบ่งหน้าที่กัน เพื่อค้นหารหัสเข้าโน้ตบุ๊กหญิงสาวหวาดผวาถึงขีดสุด เพราะว่าเด็กหลอนอายุ 14 ที่บุกเข้ามานั้น ตอนนี้กำลังพยายามจะเปิดโน้ตบุ๊กของเธอ หญิงสาวจึงลุกขึ้นออกมาจากที่ซ่อน โยนเสื้อผ้าออกไป เธอโมโหถึงขีดสุดต่อหน้าเด็กหลอนพวกนี้ สิ่งที่หวังกับสิ่งที่เป็นมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง หญิงสาวแกล้งบอกไปว่าตำรวจกำลังจะมาที่นี่ ซึ่งเด็กหลอนพวกนี้คงกลัวจนออกไปแน่ๆ แต่ผิดคาดเลย จากที่นิ่งๆพวกมันกลับยิ้มออกมา และรีบไปหาเธออย่างตื่นเต้น พวกเรารู้นะว่าอันที่จริงคุณยังมีตอนอิงเดย์ที่เก็บซ่อนไว้อยู่นะ จากนั้นพวกมันก็พากันแห่เธอราวกับว่าเป็นนางแมว มันเยี่ยมมากๆ ที่จะได้ยินตอนใหม่ของลูปี้ลิลลี่จากปากของคุณ เด็กหลอนพวกนี้กำลังพูดถึงอะไร เพราะเธอนั้นไม่ได้พูดถึงลูปี้ลิลลี่เลยสักคำ เธอพยายามพูดซ้ำอีกครั้ง เพื่อบอกว่าตำรวจกำลังจะมาเพื่อขู่ให้รีบออกไป แต่ทว่าดวงตาอันเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น แล้วเธอก็เหลือบไปเห็นหน้าจอมือถือของเธอ อีโมจิรูปหัวใจทำให้การแชทนั้นท่วมท้น ผู้ชมในตอนนี้มีมากถึง 600,000 คน ในมือถือเครื่องเดียวราวกับว่าทั้งโลกกำลังจับตามองเธอ พวกเขาทั้งหมดหลงรักในสิ่งที่เธอพูด ทุกครั้งที่พูดไม่ว่าจะยังไง ผู้ฟังจะประหลาดใจ และรู้สึกวิเศษอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน SCP ระดับคีเทอร์นั้นเป็นสิ่งที่กักกันได้ยากที่สุด มีตั้งแต่เครื่องเคลื่อนย้ายสิ่งของ ไปจนถึงสัตว์ร้ายที่สามารถระเบิดโลกทั้งใบได้ในพริบตา ดังนั้น 5019 จึงจัดอยู่ในคีเตอร์ ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่มีอันตรายต่อการดำรงคงอยู่ของมนุษยชาติ และเหตุผลที่มันถูกจัดอยู่ในระดับนี้นั้นก็คือ แม้ว่าทางองค์กรจะพยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว แต่ดูเหมือนว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะจำกัดข้อมูลของอินเทอร์เน็ตที่โลดแล่นอยู่ในโลกออนไลน์ กล่าวคือ Animation Loopy Lily ซึ่งเป็นตอนที่ถูกระงับก่อนหน้า การพยายามระงับที่มาของมันนั้นไม่ได้ผล จึงต้องทำการลบความทรงจำกับผู้ที่รับรู้การมีอยู่ของตอนสุดอาถรรพ์นี้ให้มากที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์โลกนั้นได้รับผลกระทบสุดวิปริตบ้าคลั่งนี้ต่อไป จบการบันทึกเทป